แต่น้ำปั่นอันหนึ่งเขาก็อร่อยเนี่ย
เออ
ละลายแล้วยังอร่อยอยู่เลย
ก็อร่อย เขาทำอร่อยหลายอย่างอยู่ สั่งชามันมันก็ฝากกาแฟมาให้กิน เพื่อนอีตุ้ม
กูจะไปหาโอกาสไปหาเล็กก่อน ไปซื้อทุเรียนใส่เข่งมาลง
อ๋อโรงเรียนที่เขาปลูกขายเหรอ
อืมรอบเป็นเข่งๆกันเอาเป็นต้นเล็กๆมันเดี๋ยวมันตายเร็ว ตายง่าย เอาแบบใหญ่เลย
มีโค้งหมดยังขออีกสักหน่อยสิ
ปลูกให้มันปลูกให้มันแบบไม่ต้องไปสนใจมันให้มันติดอย่างเดียวแล้วก็ปลูกแม่งไปเลย ตายไปก็เดี๋ยวหลานลูกหลานกินกันไป เราก็ตายหาไปก็ช่างมันเถอะ ให้ต้นมันอยู่ก็แล้วกัน
อืม